พอแล้ว
เออ มาเข้ามาใกล้ๆดูหน่อยสิ
<laughs>
เป็นไงไก่อบฟาง
ภาษาไทยวิดีโอตัก อืม ก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย ก็น่ากินเหมือนกัน
เดี๋ยวหาอะไรลองก่อน
อ่ะ ไอแมน จะหมดเวลายังอ่ะ
ได้ไหม ฮะดูดูดู ดูไก่
สี่สามสองหนึ่งอะไรนะคะ
มันจะสุกไหม
ว่าไม่สุก
ฮะ
ไม่สุก
ระดับแมนแล้วมันต้องสุก
สุกไหม
โอ้ ว้าว มาแล้วครับไก่อบฟางเราครับ สุดยอดครับสุดยอด ว้าว ไหม้นิดๆมันติดใบ ติดเครื่องติดเครื่อง นี่ครับเป็นผลงานของเราไก่อบฟางสุดยอดไหม
อร่อยมาก
เด็กๆสุดยอดนี่เห็นไหม
เนี่ย
นี่ครับ สวยงาม สีสัน
ตามท้องเรื่อง
สุดยอดครับ อร่อยไหม
อร่อย
กินยังไงเมื่อกี้กินยังไง อร่อยไหม
อร่อย
กินยังไงเมื่อกี้นี่ลองดูสิ ไม่ สุดยอดอร่อย
อร่อย
อือหือ เออ เออได้ได้ได้ตัวนั้นละ นี่มึงอะในเมื่อมึง อยากกินแล้วมึงมาบ่ทันเอาอีกตัวหนึ่ง
เอาตัวนี้ไปขังก่อน
นั่น ในเมื่อมึงอยากกินแล้วนั่นนะตัวใกล้ๆกันนะ
เดี๋ยว
ตัวผู้นั่นนะ
ตัวนี้ได้ป่ะเนี่ย
ได้ได้ได้เอาเลย
เดี๋ยว
นี่มึงตกลงมือเอง อยากกินนะ <laughs> เอาไหม
เอามา ก็ก็ก็
อืม
มาเมีย
มึงก็ว่านเข้าไปใกล้ๆตัว อยากกินอยากกินเห็นมั้ยฝุ่น ไก่บักหลาย มันอีกไม่มึงจับอีกบ่น่ะตัวปี
ตัวไหนวะ
ตัวผู้ปีกแดงๆเออเออ
ตัวนั้นบ้านนานน่ะนะ อันนี้ก็จักสิห้องเฮ็ดหยังของมัน
เอามึงกำคอเนี่ย
มาพี่ กุ๊ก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  บ่มาเลยว่ะ เด็กกินวะพี่
อืม เอาเอา
นี่นี่ตัวนี้ได้ป่ะนี่
เออได้นั่นละ ใกล้ๆมือน่ะ นั่นน่ะ
บ่กล้าจับว่ะ
ตัวที่มันจิกมึงก็รวบขาเลย
ดอกฟ้าใช่
เออ
ตัวนี้ได้ป่ะนี่
ได้นั่นละ
นี่เด้นี่ตัวนึงอ่ะ
เออเนี่ยละรุ่นนั่นละได้เบิดเลยน่ะ
แล้วของดังไหลมันสิไป
เอา ในเมื่ออยากกินไก่อบฟาง นั่นละตัวนั่นละ รวบขาฟับ
อย่างนี้พอดีโอ้สูงพอดีกินดอกกินตัวเดียวกันไรวะ
เอาให้ยายสิ
มันบ่มาเนาะ อืม เขาให้ไปเบิดพอดีเลย อย่ามาแม่
เออน่ะมันไปไกลแล้ว
โอ้
นั่นละ
ใช่เหรอ มันก็ติจับได้ที่นี่
<laughs>
มีแต่ตัวทอหมดนี่เว้ย
หมอมูตอนน้อยๆว่าเอาน่ะหมูตอนน่ะเอาหมูนั่นที่มึงจับที่แรก ซ้ำกันน่ะ
นี่น่ะนะมุ่นน่ะน่ะ
เออนี่แหละ
มันมันประมาณเนาะ นี่ได้ป่ะนี่
นั่นนั่นนั่นน่ะใกล้ๆน่ะเอาไหมเอาไหม <laughs> ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่หันเออมึง ใครบอกมึงอยากกินมึงต้องลงมือเอง